สาม กลุ่มคนต่อไปนี้ควรจะต้องระวังหากจะต้องมีการถอนฟันหรือผ่าฟันคุดหรือทำหัตถการอะไรที่เสี่ยงต่อการเลือดออกเยอะๆได้นะคะ กลุ่มแรกค่ะ คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงในการเลือดออกเยอะหรือว่าเลือดหยุดไหลยาก อย่างเช่นคนที่เป็นโรคเลือดต่างๆ โรคเกล็ดเลือดต่ำหรือลูคีเมีย คนที่เป็นโรคไตหรือมีประวัติในการล้างไต คนที่ไปล้างไตเนี่ยก็มักจะต้องให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ หรือ anticoagulant ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการจะทำหัตถการหรือทำฟันเนี่ยควรที่จะต้องมีการวางแผนนะคะ ว่าควรที่จะต้องทำฟันในช่วงเวลาไหนนะ เดี๋ยวในส่วนนี้หมอจะมาลงรายละเอียดในคลิปถัดไปนะคะ คนที่มีประวัติผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ หรือมีการใส่ลิ้นหัวใจเทียม กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะจำเป็นที่จะต้องได้รับยาปฏิชีวนะนะคะ ก่อนที่จะทำหัตถการที่มีเลือดออก รวมไปถึงใครก็ตามนะคะ ที่ได้รับยาต้านเกล็ดเลือดนะคะ อย่างเช่นชื่อที่เราน่าจะพอคุ้นหูกันก็คือแอสไพริน กลุ่มคนที่จำเป็นจะต้องกินยาต้านการแข็งตัวของเลือดก็คือ anticoagulant อย่างเช่นวาฟารินพวกนี้นะคะ ก็จำเป็นจะต้องมีการตรวจเช็คค่าเลือดก่อนนะคะ ว่าเราสามารถทำฟันได้เลยหรือเปล่านะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่สองค่ะ ก็คือกลุ่มโรคที่อาจจะมีอาการเกิดขึ้นได้ระหว่างทำฟันมีอะไรบ้าง ก็จะมีโรคหอบหืด โรคลมชัก โรคความดันโลหิตสูง รวมไปถึงโรคหัวใจ และกลุ่มที่สามค่ะ คือกลุ่มที่เกี่ยวกับโรคเบาหวาน เอาง่ายๆก็คือโรคเบาหวานเนี่ยก็คือคนที่ยังไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเท่าไหร่ เมื่อเกิดบาดแผลแผลก็จะหายช้า และสามารถติดเชื้อได้ง่ายกว่าปกติ ไม่ใช่คนที่เป็นเบาหวานทุกคนห้ามทำฟันหรือห้ามถอนฟันนะ แต่ควรจะแจ้งทันตแพทย์ให้ทราบค่ะว่าสภาวะของเราเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเราจำอะไรไม่ได้ แต่เรารู้แค่ว่าเรามียาที่เราจะต้องกินเป็นประจำ รบกวนเอายาทั้งหลายหอบมาหาหมอฟันด้วยนะ คุณหมอเขาก็จะรู้ค่ะว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงต่อโรคอะไร หรือเป็นโรคอะไรอยู่ หรือในคนกลุ่มนั้นๆเนี่ยควรต้องใช้ความระมัดระวังในส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ ดังนั้นค่ะ ใครก็ตามที่มีภาวะเหล่านี้นะคะ เป็นหนึ่งในความรู้ติดตัวนะคะ แล้วก็เผื่อจะสามารถส่งต่อให้คนอื่นๆได้ด้วยนะ